ทำไมเราไม่เคยพูดถึงเขาเลยอะไรเงี้ย แต่เขาก็พูดถึงบ่อย เพราะดิฉันเนี่ยจะไม่ค่อยไปยุ่งกับใครสักเท่าไหร่ทางเรานะคะ เว้นแต่เป็นบางเรื่องกับบางช่อง ถ้าเกิดว่าไม่มีการมาขอความช่วยเหลือ หรือเราเห็นหน้าช่องแล้ว มันยังไม่พออะเราหน้าช่องเราต้องเข้าไปช่วยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าในส่วนสวนยางเนี่ยก็เป็นทางจันทร์ศรีด้วยเนาะเป็นส่วนหนึ่งทำให้ บางอย่างบรรลุผลไปด้วยนะคะ แล้วดิฉันก็ดีใจกับสวนยางที่ได้ใช้สิทธิของตัวเองในการปกป้องรักษาเกียรติและก็ศักดิ์ศรีของตัวเองกับครอบครัวด้วย อันนี้ยินดี ค่ะ ช่องที่โดนเขารังแกใช่ไหม อย่างเช่นโลนใช่ไหมพูดถึงตลอดเนี่ย เราก็ได้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ร่วมด้วย เพราะว่าจะปล่อยให้ทางช่องนั้นหรือไม่กี่ช่องเนี่ย ได้ตอบโต้กลับไปดิฉันว่า อาจจะไม่มีบางอย่างเป็นมรรคเป็นผล อันนี้ต้องบอกด้วยว่า จันศรีได้พูดถึงสคสไป จนทำให้เป็นมรรคเป็นผลหลายอย่างตามมาด้วยในเรื่องของสคส ของที่ของ ที่สร้างพญานาค อันนี้ดิฉันก็ให้จันศรีรู้สึกเก็บความภาคภูมิใจไว้ด้วยในการช่วยเหลือกันนะคะ ถ้าไม่มีใครออกมาพูดมากจนทำให้ทางโล้นเนี่ยไปเข้าข่ายการกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใด เรื่องนี้อาจจะยังไม่จบ นะคะจันศรีก็อดรนทนไม่ได้ที่ถูกเห็นชาวบ้านโดนรังแก ก็อยากจะได้ออกมาขยายความให้ฟังบ้างนะคะ
เป็นอวตาร อย่านะมีคนช่วยสคสอ้วนอยู่นะอย่าลืมอย่าลืมสคสคืออหย่างวะสคนั่นบอกผู้ใดมาซอยข่อยบ่มีไผซอยเด้อ อย่าว่าเด้ข่อยบ่ได้ อันเรื่องสคหนึ่งไม่มีใครมาช่วยนะคะดำเนินการด้วยตัวเองมาตลอดค่ะผมโซ อย่ามาอย่ามาอันนี้เด้อข่อยเฮ็ดของข่อยผู้เดียวมาเลยจ้าบ่มีไผมาซอยเลยจ้า มีคนช่วยก็คือทนายค่ะทนายความค่ะนะ นะมีคนช่วยอยู่คนเดียวก็คือทนายความ นะนอกนั้นข่อยบ่ได้ปรึกษาไผบ่ได้มีหลังบ้านหลังไม้กับไผบ่มีไผเข้ามาซอยในเรื่องของอันข้อมูลหลักฐานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างวิ่งเต้นคนเดียวค่ะ เรื่องสคสนะคะ ค่ะ อย่ามาว่าดิผู้ใดสิมาซอยข่อยเดี๋ยวนี้ นะ <coughs> แล้วก็ที่มั่นใจว่าชาละวันจะไม่ยืมตังใครก็คือเขาเป็นอวตารและค่อนข้างที่จะเขา ก็จะ ปกปิด ตัวตนเขาเนาะถ้าสมมติมือใดที่ยืมเงินมันสิเฮ็ดจังใดล่ะ เอาเข้าบัญชีคนอื่นจังสิเหรอ บ่อยากก็สืบดิ
ฉันขอ หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากที่ท้าและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำ ขอบคุณค่ะ